สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ทีมชาติไทย ยู สิบหก ปีเตรียมสะเทือนเอเชียภารกิจต่อไปชิงตั๋วลุยศึกฟุตบอลโลก ตามช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีนะครับภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภ ที่กำลังสร้างผลงานอย่างสุดทึ่งในการแข่งขันศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ณ เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซีย โดยเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตาชิงแชมป์พบกับทีมระดับท็อปของเอเชียอย่างออสเตรเลียในวันที่สามกรกฎาคมนี้ซึ่งหลังจากแมตช์กับออสเตรเลียชี้ชะตาแชมป์อาเซียนภารกิจต่อไปของทัพช้างศึกชุด ยู สิบหก ปีก็คือการไปสะเทือนเอเชียซึ่งพวกเขามีโปรแกรมลงเล่นการแข่งขันเอเชียคัพ สองพันยี่สิบสี่ รุ่น ยู สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือกซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีอยู่ในกลุ่มดีร่วมสายกับอินเดียบรูไนเติร์กเมนิสถานโดยเป้าหมายสำคัญเพื่อผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย พร้อมกับชิงตั๋วเป็นเก้าตัวแทนจากทวีปเอเชียไปลุยสู้ศึกฟุตบอลโลกรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีที่ประเทศกาตาร์สำหรับออสเตรเลียคู่แข่งของไทยในรอบชิงชนะเลิศอยู่กลุ่ม จี ร่วมสายกับอินโดนีเซียคูเวต หมู่เกาะนอร์ทเทิร์ฟมาเรียนาส่วนเวียดนามที่เพิ่งแพ้ไทยในรอบรองพวกเขาอยู่กลุ่ม ไอ ร่วมสายกับเยเมนคีร์กิสถานและเมียนมาส่วนเจ้าภาพก็คือทีมชาติคูเวตนะฮะ อาเซียนตะลึงเบื้องหลังลีลาการเล่นขั้นเทพทีมชาติไทย ยู สิบหก ปี ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบหก ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จจเด็ดมีลาภสร้างผลงานสุดทึ่งในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ณ เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซีย กระทั่งผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จด้วยลีลาการเล่นที่แพรวๆเร้าใจทำเอาแฟนบอลอาเซียนทึ่งกันเลยทีเดียว ต่างก็มองว่าทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีมีการพัฒนากันอย่างน่าเหลือเชื่อทักษะการเล่นอยู่ในระดับที่เหนือกว่าอาเซียนอย่างมากทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมที่มีวิธีการเล่นบอลที่คอยจับแล้วส่งหรือคอยที่จะเคาะบอลไปเคาะบอลมาอีกต่อไปแล้วแต่เป็นการเล่นบอลด้วยการใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูงฟุตบอลสไตล์ยุโรปพยายามลากลุยโจมตีเข้าใส่คู่แข่งตลอดทั้งเกมในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในแบบที่ไม่กลัวชนิดที่ว่าในจังหวะที่เลี้ยงบอลโจมตีคู่แข่งเห็นผลได้ชัดโดยจังหวะที่ทีมชาติไทยยิงประตูใส่ทีมชาติเวียดนามในนาทีที่ เก้าสิบบวกสามสนั่นทำเอาแฟนบอลอาเซียนรู้แล้วถึงเบื้องหลังการยกระดับของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีนี้เบื้องหลังนั้นก็คือฟีฟ่านำมาโดยอาร์แซนเวนเกอร์อดีตกุนซือระดับตำนานของอาร์เซนอลทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกที่อยู่เบื้องหลังในการพัฒนาทีมชาติไทยชุดนี้ซึ่งอาร์แซนเวนเกอร์ปัจจุบันทำหน้าที่อยู่ในฝ่ายพัฒนาให้กับทางฟีฟ่า ได้เล็งเห็นถึงทักษะความสามารถของเยาวชนไทยจึงพิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมทั้งหมดจับมือร่วมกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดทำโครงการให้กับทีมเยาวชนของไทยในโครงการ เอฟ เอ Thailand Talent ไอ ดี ซึ่งจะมีการเริ่มคัดตัวเยาวชนจากประเทศไทยจากทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบสาม คน คัดแล้วเหลืออยู่อีก เก้าร้อยห้าสิบสี่ คน ต่อด้วยการคัดเข้าสู่แคมป์จำนวน ห้าร้อยสิบ คน กระทั่งคัดลงมาเหลือ หกสิบ คนสุดท้าย เก็บข้อมูลนักเตะเข้าสู่ฐานข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนาอย่างจริงจัง ทั้งในเรื่องของทักษะการเล่น ความเร็ว ความถนัดเฉพาะตัวเชิงลึกเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดให้ขึ้นสู่ขั้นสูงสุดในอนาคต ดังนั้นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เล่นทีมชาติไทย ยู สิบหก ปีชุดนี้ที่เห็นผลอย่างรวดเร็ว โค้ชทีมชาติเวียดนามยังทึ่งขอคารวะวิธีการเล่นทีมชาติไทย ทานส์บินเซียนนะฮะโค้ชทีมชาติเวียดนามยอมรับว่าไม่คิดว่าทีมชาติไทยจะเล่นได้ขนาดนี้ ไม่ขอตำหนิผู้เล่นเวียดนามขอรับผิดชอบตัวเองหลังแพ้ทีมชาติไทย ยู สิบหก ปี เกมดังกล่าวนะครับเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ณ เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซีย แม้เวียดนามจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจุดโทษในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่ช่วงท้ายเกมนะฮะทีมชาติไทยโหมบุกอย่างหนักเข้าใส่กระทั่งยิงสองประตูรวดพลิกแซงชนะทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ โดยโค้ชทรานส์บินเซียนนะฮะหัวหน้าโค้ชทีมชาติเวียดนามชุด ยู สิบหก ปีเปิดใจยอมรับว่าทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีมีวิธีการเล่นที่ดีกว่าที่ตนคิดเอาไว้ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ผมขอแสดงความยินดีกับไทยแลนด์ ยู สิบหก ปีที่มีเกมที่ดีกว่าที่ผมคิดเราให้ความเคารพพวกเขาเป็นความผิดของผมเองที่ผมไม่ได้ทำได้ดีในเกมนี้ผมขอโทษสำหรับความล้มเหลวนี้กุนซือเวียดนามรายนี้นะฮะในชุด ยู สิบหก ปีกล่าวเสริมว่าการเตรียมจิตใจของนักเตะดาวรุ่งไม่ดีเพราะก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันมากนักเด็กส่วนใหญ่มีประสบการณ์เพียงแค่หกนัดในรอบคัดเลือกระดับชาติ ยู สิบเจ็ด ปีพร้อมกับการแข่งขันกระชับมิตรสามนัดประสบการณ์ในการแข่งขันคุณไม่มากดังนั้นผู้เล่นจึงเข้าสู่การแข่งขันด้วยความคิดที่ค่อนข้างแข็งซึ่งข้อเสียก็คือคุณกังวลกับเกมมันเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบของผมด้วย ด้วยระยะเวลาหนึ่งเดือนก่อนมาที่นี่เราส่วนใหญ่ฝึกซ้อมในศูนย์ฝึกซ้อมอบรมฟุตบอลเยาวชนเวียดนามอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาดังนั้นเราจึงสามารถฝึกซ้อมได้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่ง session การหาเป้าหมายก็เป็นเรื่องยากเช่นกัน แฟนไทยได้เฮทีมชาติไทยได้รับข่าวดีก่อนชิงกับทีมชาติออสเตรเลีย ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีได้รับข่าวดีก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศกับยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียทีมชาติออสเตรเลียการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู สิบหก ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ในเมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซียไม่มีการอัปเดตว่าเสด็จเจเด็ดมีลาภหัวเรือใหญ่แห่งทัพช้างศึก ยู สิบหก ปี ว่าภูริพันธ์โพทองนะฮะแนวรับคนสำคัญของทัพช้างศึกชุด ยู สิบหก ปีได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างหนักจากเกมล่าสุดกับเวียดนามจากจังหวะปะทะก่อนที่จะเป็นประตูตีเสมอสำคัญให้กับทีมชาติไทยเสมอเวียดนาม หนึ่งหนึ่ง กระทั่งเล่นต่อไม่ไหวถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วนล่าสุดแฟนชาวไทยได้เฮนะฮะมีการอัปเดตอาการบาดเจ็บของภูริพันธ์โพทองแล้วนะครับว่าอาการของแนวรับคนสำคัญของทัพช้างศึกรายนี้ทุกอย่างดีขึ้นเป็นที่เรียบร้อยไม่มีการบาดเจ็บแต่อย่างใดแล้วพร้อมเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยดวลกับทีมชาติออสเตรเลียลุ้นแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ ฮือฮานะครับวินฟรีดเชเฟอร์ comeback วงการฟุตบอลไทย กระแสมาแรงอย่างง่ายนะครับวินฟรีดเชเฟอร์อดีตกุนซือทีมชาติไทยจะ comeback สู่วงการฟุตบอลไทยอีกครั้งโดยเตรียมปิดดีลคุมทีมสโมสรในศึกไทยลีกตอนนี้วินฟรีดเชเฟอร์ยอดกุนซือเยอรมันเคยเป็นหัวเรือใหญ่คุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยมาแล้วในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม เขากำลัง comeback สู่วงการฟุตบอลไทยอีกครั้งแฟนช้างศึกคิดว่าเขาจะไปคุมทีมไหนนะฮะ โดยสำหรับเวลฟรีดเชเฟอร์นะฮะเคยสร้างชื่ออย่างมากเมื่อคุมทีมคาซูรูเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ พร้อมกับพาทีมชาติแคเมรูนผงาดคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพในปี สองพันสอง จากนั้นในปี สองพันหก เขาก็พาทีมอัลอาลีนะฮะ ทีมในลีกของประเทศ ยู เอ อี คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จหลังจากนั้นในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า ก็ไปคุมทีมอัลไอซ์ได้แชมป์เอมิเรตคัพและเพรสิเดนต์คัพในปีเดียวกัน ต่อจากนั้นในปี สองพันสิบเอ็ด เวลฟรีดเชเฟอร์ก็เซ็นสัญญาคุมทีมชาติไทยเป็นระยะเวลา สาม ปี พร้อมกับพาทีมคว้ารองแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพในปี สองพันสิบสอง นะฮะ เราไปท้ายกันที่ลั่นกองลบล่าแชมป์เสด็จนั่งโต๊ะแถลงข่าวยอมรับเป็นรองออสเตรเลีย ลั่นกองลบเสด็จเจเด็ดมิลามครับนั่งโต๊ะแถลงข่าวยอมรับเป็นรองออสเตรเลีย เจเด็ดมิลามครับแถลงข่าวก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศชิงแชมป์อาเซียนยอมรับเป็นรองออสเตรเลียสิ่งเดียวที่จะเอาชนะและคว้าแชมป์ได้คือหัวใจนักสู้ของนักเตะไทยณห้องแถลงข่าวนะครับมานาฮานสเตเดียมในเมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซียสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ จัดงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีในรอบชิงชนะเลิศ โดยในงานแถลงข่าวครั้งนี้นำมาโดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนจากออสเตรเลียและไทยซึ่งไทยของเราได้ส่งเจเด็ดมิลาบผู้ฝึกสอนเป็นตัวแทนเข้าร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ในงานแถลงข่าวเจเด็ดมิลาบเฮดโค้ชทีมชาติไทยอยู่ สิบเจ็ด ปีกล่าวว่าถือว่าเราได้พักสั้นๆแค่วันเดียวนักเตะอาจจะมีอาการล้าอยู่บ้างแต่เราจะพยายามเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมนัดชิงชนะเลิศแน่นอนออสเตรเลียเป็นทีมที่แข็งแกร่งการเจอกันในเกมนัดชิงคงจะแตกต่างจากเกมรอบแบ่งกลุ่มออกไป แต่ในความคิดของผมถ้าหากมีเวลาพักมากกว่านี้เกมมันอาจจะมีคุณภาพและสนุกมากกว่านี้อย่างที่โค้ชทางออสเตรเลียได้พูดไป ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของเด็กชุดนี้หลังจากที่เราสามารถกลับมาได้หลังจากที่โดนนำไปก่อนสองนัดที่พบกับมาเลเซียและเวียดนามแน่นอนเราจะมีการใส่จิตวิทยาเข้าไปเด็กเองมีสภาพจิตใจที่ดีและรวมกันเป็นหนึ่งและพยายามกระตุ้นซึ่งกันและกันจนทำให้สามารถกลับมาชนะได้ในสองเกมล่าสุดนะครับ โดยทีมชาติไทยของเราลงเล่นนะฮะ นัดชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติออสเตรเลียที่มานาฮานสเตเดียมในเมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซียวันนี้นะฮะวันที่สามกรกฎาคมตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะฮะโดยถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ของ เอฟ เอ Thailand และทัพช้างศึกนะครับ ห้ามพลาดนะครับมาเชียร์ไทยด้วยกันนะครับ ลูกหลานของเราสู้ตายอยู่แล้ว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สามกรกฎาคม